เอามาดูเจ้าอามครับ ถึงกับเอาเชือกควายผูกเลยครับตอนนี้ <laughs> บ่บอกดอก บ่บอกไผดอกว่าเอาเชือกควายผูกรถ <laughs> นี่ครับ ก็ โซ่บังฝุ่นขาดครับ ถอยจมถอยจมอ่ะ ไปเข้าไปใส่เด่น ล้างมือล้างมือ เจ้าตาลครับไปแล้ว ฝั่งนู้นก็จะเป็นจันชายครับจันชายแกก็ อ่า วางดินคูเลยนะครับ เอาดินขึ้นมาทำคูไว้เลย จะได้ไม่ต้อง อ่าเสียเวลาครับไม่ต้องเสียเวลามาแต่งคูทีหลังครับ อืม โอ้ ขี้ฝุ่นพี่น้องขี้ฝุ่น ขออนุญาตปิดกระจกก่อนเด้อ ฝุ่นครับ กระจกผมก็เฟืองก็ลั่นปัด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 เลยล่ะ นี่ฮะบรรยากาศอ่ารอบบ่ายครับผม ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วล่ะ นะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นชุดทีมงาน จ่าพัดนะครับ ทำทางกันเสร็จแล้ว เห็นแมคโครลงมาอยู่ข้างล่างครับเมื่อกี้นี้ น่าจะเริ่มตักแล้วมั้ง หรือว่าจอดกินข้าวก็ไม่รู้ครับเห็นเขาทำทางกันตั้งแต่เช้าครับ ส่วนของเรานี่ก็วิ่งมานี่เข้าวันที่สี่แล้วครับผม ตักโดยพี่ตีครับ อาจารย์ตี พื้นที่ก็ได้ไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม เดี๋ยวผมตั้งลำก่อนเด้อ นะ ตั้งลำกัน ไม่ใช่ลำมวยเด้อ <laughs> ตอนนี้ เส้นจมครับ เส้นสะบักหลังจม ทรมานมาก นอนผิดท่าเมื่อคืนนี้โอ้ มันแบบปวดหลังไปหมดเลยตอนนี้ เดี๋ยวจะได้เข้าไปซื้อยาแล้วครับ ซื้อยาชุด คลายเส้นมากินก่อนไม่ไหว ไปดูว่าแถวไหนมีมั้ง ถ้าไม่มีก็ต้องวิ่งไกลหน่อย โอ้ยปวดไปหมดแล้วปวดหลังหมดแล้ว ก็ไม่รู้ว่าได้กี่เที่ยวแล้วครับวันนี้ วันนี้ไม่ได้ ไม่ได้นับไม่ได้นี่เลย คือวันนี้ไม่ได้กระตือรือร้นเท่าไหร่ครับ เนื่องจากว่า สภาพ ร่างกายมัน ปวดแผ่นหลังอะ มาลุ้นกันว่าเย็นนี้ผมจะถูกหวยไหม ผมซื้อเก้าห้าห้าเก้านะ ใครอยากจะซื้อตามผมก็ซื้อทันอยู่นะครับ มาแล้วเจ้าต่อม เมื่อวานก็สะดือขาดครับ สแลกงอ นี่ครับที่เทก็ จะอยู่ตรง สามแยกพอดี เทลงสระนะครับ ขอโทษเด้อภาพมัน ดิ้นดิ้นหน่อย มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกให้ผมอ่า เอาระบบ กันสั่นสะเทือนมาใช้ผมก็ยังไม่รู้ว่าเข้าแบบไหนเลย นะ เพราะผมมันบ้านนอกบ้านนอก <laughs> ถึงแล้วครับนี่แหละเทตรงนี้แหละพี่น้อง ดูภาพอย่างนี้เลยเนาะมันถึงจะเป็นธรรมชาติ <laughs> เอา เท่าแก่ครับเท่าแก่ เท่าแก่ครับมีน้ำมันมาขายไหมครับ เท่าแก่ตินครับมีน้ำมันมาขายไหมครับ กันดารครับอยู่ที่นี่กันดาร ไม่มีปั๊มไม่มีอะไรเลย ระยะทางจากตรงนี้ไปเติมน้ำมันก็เก้ากิโลครับ ใช้ระยะเดินทางเก้ากิโลครับผม ไปเติมน้ำมันนะครับ แต่ถ้าเดินทางไปหาตู้ เอ ที เอ็ม หรือ อ ไปทำรถนี่ก็ นู่นแหละครับละหานทรายครับ สามสิบกิโลครับจากตรงนี้ไป ห่างไกลมากแต่ความเจริญถึงถนนลาดยางผ่าหมู่บ้านเลย เพราะว่ามันเป็นหน้าด่านเนาะชนแดน ทหารเลย ชนด่านทหารเลยครับ ด่านบ้านลาดลักแดนหนึ่ง ผม ได้หวยมานะผมก็เลยซื้อดูว่าผมจะถูกไหม แปดเก้าเก้าแปด โทรไปซื้อหวยยันอุบลเลย มาลุ้นกันดู ว่าจะถูกกินหรือถูกแดก ไอ้หรือถูก อ่าหรือได้นะ หรือเราถูกเองนะ มีสองอย่างครับ เขากินเรากับเรากินเขาครับ <laughs> อันนี้จานชายนี่เอาฟอร์ดมาเลย แมคโครทีมงานนู้นจอดแล้วสงสัยพัก พักบ่จอดพักบ่ ยังไม่เห็นมีรถดำวิ่งลงมาเลยครับ พุ่มไม้บังนะครับ รถดำน่าจะ จอดให้แมคโครเคลียร์ทางลงก่อนมั้งเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม นะครับผมแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้รับชม คลิปดีๆคลิปต่อไปนะครับ ส่วนใครที่ เข้ามารับชมแล้ว คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์เข้ามา ผมก็ขอบคุณ กับคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์ที่สุภาพนะครับ ส่วนคนที่ คอมเมนต์ ไม่สุภาพนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่าคอมเมนต์เขามันทำให้เราเสียหายอะไรนะแต่คือคำพูดที่แบบกูมึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าไม่ไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามาดูนะครับผม <laughs> นะครับไม่ชอบเราก็ไม่ต้องดูเรานะครับพี่น้อง นะอันนี้พูดจริงๆครับ เพราะบางทีอ่ะ คอมเมนต์ เราก็อยากจะเห็นคอมเมนต์ที่แบบ สนุกสนานนะครับคอมเมนต์อะไรไร้สาระเราก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่ว่า พยายามอย่าใช้คำหยาบนะครับ พยายามอย่าใช้คำหยาบเพราะว่าบางทีอ่ะ คุณคอมเมนต์มา คุณไม่รู้หรอกว่าเขาอยู่กันแบบไหนทำงานกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไม่จำเป็นต้องมาว่าเขาไม่ว่าคนโน้นคนนี้รวมถึงตัวผมก็ไม่ต้องมาว่านะครับ เพราะว่า คุณต้องเข้าใจว่า เขาอยู่กันแบบไหนทำงานกันแบบไหนสถานการณ์มันไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าเอาแต่สนุกนะพี่น้อง อันนี้สำหรับคนที่ ไม่ชอบนะครับแต่สำหรับพี่ๆน้อง เอฟ ซี ที่ติดตามที่ชอบผมก็ขอบคุณยกมือไหว้ทั้งสิบนิ้วนี่แหละนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มี เอฟ ซี ไม่มีพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาชม พวกผมก็ไม่มียอดวิวไม่มียอดไลค์นะครับ แต่ก็เลยอยากจะให้ใช้คำที่มันสุภาพนะครับผมใช้ คำดีๆคุยกันดีกว่านะ อืม นะครับ ก็ฝากไปถึงสายเกลียนนะครับ ฝากไปถึงสายเกลียนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศการทำงานช่วงสายๆบ่ายๆนี่แหละครับ เพราะว่าเหลืออยู่สี่คันก็วิ่งกันสี่คันไปก่อน เพราะว่าอีกชุดหนึ่งไปเก็บงาน อ่าที่สายสิบสองอยู่ครับ เสียบอยทอทง น้องนนท์นะก็ไปนู่นอยู่ เดี๋ยวก็น่าจะกลับ อีกไม่นานก็รวมตัวกันเหมือนเดิมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมคลิปครับ นะบ๊ายบายครับพี่น้อง โชคดีมีชัยทุกท่านครับ